สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีแนวทางตัวเลขในการซื้อสลากกินแบ่งมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่ามาแรงมากๆสำหรับตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เกจิอาจารย์ดังแห่งกาฬสินธุ์ที่ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใด ก็มักจะมีลูกศิษย์ลูกหาและผู้ที่ศรัทธาแห่ไปกราบไหว้อยู่ตลอด ล่าสุดนะคะก็มีการส่งต่อกันเป็นจำนวนมาก หลังจากเพจความเชื่อสายมูได้โพสต์ภาพรถกระบะกำลังเคลื่อนรูปปั้นของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เผยให้เห็นทะเบียนรถอย่างชัดเจน งานนี้ก็ทำเอาผู้ที่ศรัทธาต่างก็โฟกัสที่ทะเบียนรถดังกล่าว เพื่อนำตัวเลขไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หวังจะถูกรางวัลที่หนึ่ง และทะเบียนรถคันดังกล่าวก็คือ ห้าเก้าศูนย์เจ็ด ห้าเก้าศูนย์เจ็ด ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้น สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ